สวัสดีค่ะ วันนี้ <laughs> พวกเราสี่สหายพาลุย วันนี้พวกเราจะพามาเช็คอินที่ อุทยานที่ใหญ่ที่สุดในสุพรรณคือนั่นคือ อุทยานมังกรสวรรค์นั่นเองค่ะ
วันนี้คลิปของเราจะพิเศษกว่าเดิม เพราะนอกจากพาเที่ยวแล้ว เรายังจะบุกไปสัมภาษณ์ความรู้สึกของคนที่มาเที่ยวที่นี่ด้วยค่ะ
นี้บรรยากาศจะเป็นยังไง ไปลุยกันเลย ก่อนจะไปเดินเล่น มารู้จักที่นี่กันก่อนครับ
มังกรสวรรค์ตัวนี้สร้างขึ้นเพื่อฉลองความสัมพันธ์ไทยจีน ครบ ยี่สิบ ปีเมื่อปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า
มังกรตัวนี้มีความยาวถึง หนึ่งร้อยสามสิบห้า เมตร และมีความสูงถึง สามสิบห้า เมตร ออกแบบตามราชวงศ์หมิงที่มีความสง่างามค่ะ
ขอโทษนะคะ ทำไมวันนี้ถึงเลือกมาเที่ยวที่อุทยานมังกรสวรรค์คะ
เอ่อเพราะว่าตั้งใจอยากจะมาเที่ยวสุพรรณบุรี เพราะเป็นจังหวัดที่ยังไม่เคยมา
อ๋อ
แล้วเห็นในทางอินเทอร์เน็ตว่าอ่าตรงเนี้ยเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สวยงามที่หนึ่งครับ
อ๋อค่ะ แล้วมาเที่ยวที่นี่แล้วประทับใจจุดไหนที่สุดคะ หรือว่ามีคำแนะนำที่สำหรับคนที่ยังไม่เคยมาไหมคะ
เอ่อจุดที่น่าสนใจนะครับ ที่แรกคือจุดตรงนี้ครับ หมู่บ้านมังกรสวรรค์ตรงป้ายตรงนี้ครับ สไตล์คนจีน เราออกแบบมาสวยมาก แล้วก็อีกจุดจุดหนึ่งที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวเข้ามาที่อยากให้นักท่องเที่ยวเข้ามาเลยก็คือ ตรงมังกรตรงนี้ครับ ที่ด้านในก็จะมีเป็นประตูแล้วก็สถานที่อ่าการแสดงอยู่ตรงนั้นครับ
อ๋อโอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ
ผมขอบคุณมาก
คุณลุงคะขอโทษนะคะหนูขอสัมภาษณ์หน่อยค่ะ
ครับ
อันนี้คุณลุงมาอุทยานมังกรสวรรค์ครั้งแรกไหมคะ
ครั้งที่สองแล้วครับ
คุณลุงเห็น คุณลุงเห็นอุทยานมังกรสวรรค์ครั้งแรกแล้วรู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็รู้สึกดู ดูสวยงามดีครับ
อ๋อค่ะ
การมันดูยิ่งใหญ่ดีครับ
อันนี้คุณลุงเดินทางมาจากจังหวัดอะไรคะ
มาจากไอ้ปทุมธานีนวนครครับ
อ๋อ
มาจากนวนครครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณ
จากฟังบทสัมภาษณ์เมื่อกี้ หลาย ๆ คนชอบบรรยากาศตรงนี้มาก รู้ไหมคะ ว่าเขาจำลองมาจากเมืองลี่เจียง ซึ่งเป็น มรดกโลกของประเทศจีนค่ะ
ใช่ครับ ถ่ายรูปสวยมาก และในตัวมังกรยักษ์ยังมีพิพิธภัณฑ์ลูกหลานมังกรอีกมากมาย
และในพิพิธภัณฑ์มังกรยักษ์มีประกอบด้วยกัน สิบแปด ห้องค่ะ เพื่อเล่าประวัติศาสตร์จีน ห้าพัน ปี และในส่วนป้ายตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นป้ายกตัญญูดำริค่ะ
และในป้ายนี้จะบอกถึงความสัมพันธ์ไทยจีนนานยาวหลายศตวรรษ ชาวจีนใต้ร่มพระบรมโพธิสัมภารต่างแซ่ซ่องสดุดี แสดงความกตัญญูต่อแผ่นดินไทยในทุกโอกาส อาคารหลังนี้สร้างขึ้นโดยแรงบันดาลใจของนายบรรหาร ศิลปอาชา ประธานคณะกรรมการศาลเจ้าพ่อหลักเมืองสุพรรณบุรี ร่วมกับพ่อค้าประชาชนที่สนใจในประวัติศาสตร์ วัฒนธรรมไทยจีน และเพื่อฉลองความสัมพันธ์ทางการทูตไทยจีนที่มีอายุครบ ยี่สิบ ปี ในพศ สองพันห้าร้อยสามสิบแปด จึงได้ริเริ่มรวบรวมเงินจากผู้ศรัทธามาออกแบบก่อสร้างจัดแสดงนิทรรศการถาวร ลำดับประวัติศาสตร์วัฒนธรรมไทยจีนที่ยาวนานกว่า ห้าพัน ปี ให้อนุชนรุ่นหลังได้ศึกษาทบทวน เพื่อสานต่อสัมพันธ์อันน่ายกย่องระหว่างไทยจีนให้รุ่งเรืองตลอดไป
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับคลิปนี้ ได้ทั้งความรู้แล้วก็ได้สัมภาษณ์นักท่องเที่ยวจริงๆค่ะ
ใครอยากสัมผัสบรรยากาศแบบจีนๆ โดยไม่ต้องไปไกลถึงประเทศจีน มาได้ที่สุพรรณบุรีนะคะ
สำหรับวันนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย